ขอแนะนำลายสติกเกอร์ผลงานของผม Necross Melphist นั่นก็คือ Supreme Man the Hero เพียงแค่น้องๆเปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วเข้าไปยังสติกเกอร์ช็อปค้นหาคำว่า Supreme เท่านี้น้องๆจะได้พบกับฮีโร่สุดกวนพร้อมข้อความสุดเกรียนเอาไว้ไปป่วนเพื่อนๆในแชทไลน์กันได้เต็มที่ ราคาเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น สามารถซื้อหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่มีมหากาพย์เรื่องใดที่จะสมบูรณ์ได้หากขาดวายร้ายมาเติมเต็ม หนังสือการ์ตูน comic ก็เช่นกัน แล้ววันนี้ผมจะขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับมหาวายร้ายเกียนเทพเมพตีหิตระดับจักรวาล ผู้ก่อความวุ่นวายไปทั่วทุกสารทิศในรายการ Super Heroes Profile กับผม Necross Melphist และถ้าจะให้พูดถึงตัวร้ายผู้เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางทั้งในภาพยนตร์และใน comic คงไม่มีใครไม่รู้จัก Thanos ใช่ไหมล่ะครับ Thanos ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในหนังสือการ์ตูน comics Iron Man ฉบับที่ ห้าสิบห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เขาเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามของเหล่าฮีโร่ทั้งในระดับจักรวาลและระดับโลก การคุกคามของ Thanos ในแต่ละครั้งนั้นสร้างความหายนะครั้งยิ่งใหญ่เสมอ เอาล่ะครับ บรรยายหยาบๆเราคงไม่เห็นภาพ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มรู้จักกับเส้นทางชีวิตของ Thanos ไปพร้อมๆกันนะครับ หากจะเล่าต้นกำเนิดของ Thanos ผมคงต้องขอย้อนเวลาไปอีกนิด ตั้งแต่สมัยโบราณกาลที่ชาวอีเทอร์นอลได้ห้ำหั่นทำสงครามกันเพื่อสิ่งที่ตัวเองยึดมั่น อูรานอส พี่ชายผู้ชื่นชอบการทำลายและสงคราม และโครนอส น้องชายผู้รักสงบและสันติ ท้ายที่สุดโครนอสก็ได้รับชัยชนะและได้พบรักกับไดนา พวกเขามีบุตรด้วยกันสองคนหนึ่งในนั้นก็คืออาลาสเมื่อเติบโตขึ้น อาลาสได้เดินทางไปยังไททันดวงจันทร์ของดาวเสาร์ ซึ่งสิ่งที่เขาพบคือซากปรักหักพังจากสงครามของอารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองมาก่อน และท่ามกลางหายนะ เขาได้พบกับซุยซาน หญิงสาวชาวไททันที่รอดจากการทำลายล้างมาได้ เขาได้แต่งงานและเริ่มสร้างอารยธรรมบนดาวไททันขึ้นใหม่ และอาลาสก็ได้รับตำแหน่ง mentor ผู้นำแห่งชาวไททันมานับแต่นั้น วันเวลาผ่านไป อาลาสและซุยซานได้พยานรักเป็นบุตรชายสองคน คนแรกคืออีรอส และคนที่สอง อาลาสได้ให้ชื่อลูกชายสุดรักของเขาว่า Thanos และได้อุ้มทารกไปให้ซุยซานผู้เป็นแม่ได้ชื่นชม ทันทีที่ได้เห็นใบหน้าของลูกนั้น ซุยซานเกิดอาการคลุ้มคลั่งกลายเป็นคนเสียสติ พยายามหยิบมีดจะสังหาร Thanos และพร่ำเพ้อว่าเธอเห็นความตายในดวงตาของเด็กน้อยจากนั้นซุยซานยังบอกว่า Thanos นั้นไม่ใช่ลูกของเธอแต่เป็นสัตว์ประหลาด ทารกน้อย Thanos ผู้บริสุทธิ์นั้นมียีนที่กลายพันธุ์ทำให้เขามีผิวกายสีม่วงและดูแตกต่างจากชาวไททันทั่วไป แต่ที่ผมเล่าย้อนอดีตไปถึงสมัยโครนอสก็เพราะต้องการจะบอกให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่า Thanos นั้นมีศักดิ์เป็นหลานของโครนอสเทพแห่งเวลา เพราะฉะนั้นเขาจึงมีสายเลือดของผู้มีพลังสูงส่งนั่นเอง เมื่อเติบโตขึ้น Thanos เป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดและมีผลการเรียนเป็นเลิศ แต่ความแปลกแยกนั้นทำให้เขากลายเป็นเด็กที่เก็บตัว ขาดความรักและอยู่อย่างโดดเดี่ยวเสมอที่โรงเรียน แต่ในที่สุดก็มีกลุ่มเพื่อนที่ไม่รังเกียจ Thanos เพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอก การเป็นลูกชายของเมนเตอร์นั้นทำให้เขาเป็นที่ชื่นชอบในหมู่เด็กๆ ไม่นาน Thanos กลายเป็นที่ยอมรับของเด็กกลุ่มเล็กๆ เขาได้เริ่มสัมผัสกับความรักและความสุข แต่ทว่าความสุขก็อยู่กับเขาได้ไม่นานเมื่อมีเด็กหญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นในชีวิตของเขา หญิงปริศนาเข้ามาตีสนิทกับธานอสและได้ลองแนะนำให้ธานอสทำอะไรหลายๆอย่าง เริ่มจากการให้เขาและเพื่อนๆไปยังถ้ำแห่งหนึ่งที่เธออ้างว่าเป็นที่ที่สวยงามและสงบสุข แต่ทว่าเมื่อไปถึงก็ได้เกิดอุบัติเหตุทำให้ถ้ำถล่มลงมา เมื่อธานอสรอดออกมาจากซากปรักหักพังเขาก็ได้พบกับความจริงว่าเพื่อนๆของเขากลายเป็นอาหารของกิ้งก่ายักษ์ไปเสียแล้ว แม้เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นอุบัติเหตุก็ตาม แต่ผู้คนบนไททันต่างซุบซิบนินทา และกล่าวหาว่าการตายของพวกเด็กๆนั้นเป็นฝีมือของธานอสผู้มีรูปลักษณ์ดั่งปีศาจซะมากกว่า เรื่องนี้ทำให้ธานอสกลับมาโดดเดี่ยวอีกครั้ง ชีวิตของเขาถูกความมืดปกคลุมเหมือนที่ผ่านมา แต่ทว่าความมืดมิดในจิตใจของธานอสนั้นก็ยังคงมีแสงสว่าง เด็กสาวปริศนานั้นยังคอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอ ทั้งยังชักจูงให้ธานอสทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำและไม่คิดอยากจะทำนั่นก็คือการฆ่า แรกๆนั้นเธอให้เหตุผลในการฆ่ากับธานอสว่าเป็นการนำซากมาผ่าเพื่อศึกษาหาความรู้ เริ่มจากสัตว์เล็กๆอย่างกิ้งก่าไปจนถึงสัตว์ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอย่างลิงยักษ์ ธานอสศึกษาชีววิทยาของพวกมันจนแตกฉาน เขาได้รับความรู้ของทุกอย่างบนดาวไททันและการเรียนไม่จำเป็นกับเขาอีกต่อไปแล้ว ในที่สุดสาวปริศนาก็ได้ชี้นำให้ธานอสก้าวข้ามความรู้ที่เขามีอยู่ด้วยการลงมือฆ่าคน เหยื่อรายแรกของธานอสก็คือเพื่อนนักเรียนที่กำลังพอดรักกันอยู่แต่หลังจากที่เกิดเหตุคนหายไปอย่างลึกลับ ชาวไททันต่างก็สงสัยว่าเป็นการฆาตกรรม แต่เมนเตอร์ผู้เป็นบิดาของธานอสนั้นยังไม่ปักใจเชื่อและมัวแต่ยุ่งอยู่กับงานจนไม่รู้เลยว่าลูกชายคนเล็กของเขากำลังจะเป็นภัยซ่อนเร้นบนดาวดวงนี้ หลังจากที่ลงมือฆ่าไปแล้วถึง สิบเจ็ด ศพ ธานอสเริ่มยอมรับกับเด็กสาวปริศนาว่าตัวเขานั้นเริ่มชอบการฆ่าเข้าซะแล้ว และยังเกิดความรู้สึกรักใคร่ในตัวสาวปริศนาอีกด้วย แต่เธอกลับปฏิเสธธานอสอย่างไร้เยื่อใยด้วยเหตุผลที่ว่าความรักนั้นเป็นเรื่องของคนอ่อนแอ และธานอสยังกลัวที่จะยอมรับในตัวเองด้วยซ้ำจึงไม่คู่ควรกับความรักอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นการฆ่าคนครั้งสุดท้ายบนดาวไททันก็คือการฆ่าคนแรกในชีวิตที่มอบคำว่าสัตว์ประหลาดให้กับเขา ใช่แล้วครับ ธานอสลงมือฆ่าซุยซานแม่ของตนโดยการยุยงของเด็กสาวปริศนาเพื่อเป็นการปลดพันธนาการในจิตใจของเขานั่นเอง หลังจากที่ลงมือสังหารมารดาอย่างโหดเหี้ยม ธานอสได้ขโมยยานอวกาศแล้วหนีออกจากดาวไททันทันทีเขาพเนจรไปในอวกาศจนกระทั่งเติบใหญ่ ธานอสก็ได้มีภรรยาและลูก ซึ่งในครั้งแรกที่ได้อุ้มทารกน้อย เขาก็ตั้งคำถามกับตนเองว่าเด็กคนนี้มีปีศาจอยู่ในตัวเหมือนเขาหรือเปล่า แม้จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ไม่โดดเดี่ยวอย่างเช่นตอนเด็กๆ แต่ธานอสเองก็รู้สึกว่าตัวเขานั้นต้องตามหาบางอย่างมาเติมเต็ม ดังนั้นธานอสจึงทิ้งภรรยาและลูกเพื่อออกเดินทางอีกครั้ง ธานอสได้เป็นหัวหน้ากลุ่มสลัดอวกาศออกปล้นสะดมและสังหารผู้คนบนดาวต่างๆมากมาย และในที่สุดเขาก็ได้พบกับสาวปริศนาอีกครั้ง ธานอสอยากได้สาวปริศนามาเป็นคู่ชีวิต แต่เธอกลับบอกว่าเมื่อเขาอยากให้เธอมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ เธอก็ต้องได้ทุกสิ่งของธานอสเช่นเดียวกัน ซึ่งคำกล่าวนั้นหมายถึงธานอสจะต้องเป็นผู้ชายผู้ไร้พันธะนั่นเอง เมื่อได้ยินดังนั้น ธานอสจึงกลับไปที่บ้านและก่อเหตุสลดด้วยการลงมือฆ่าภรรยาและลูกที่ยังเป็นทารกอย่างโหดเหี้ยม ต่อจากนั้นธานอสก็ยังคงเดินหน้าออกทำลายดวงดาวต่างๆไปเรื่อยๆ แต่ตัวเขากลับรู้สึกว่ายิ่งทำยิ่งรู้สึกว่างเปล่า เพราะสิ่งที่เขาต้องการที่สุดคือความรักจากหญิงนิรนามที่อยู่เคียงข้างเขามาตั้งแต่ยังเด็ก แต่เธอกลับบอกธานอสว่าคนที่คู่ควรกับเธอนั้นคือชายที่สูงส่งดุจพระเจ้า ซึ่งพระเจ้านั้นจะต้องไม่เกรงกลัวสิ่งใดแม้กระทั่งการทำลายดาวบ้านเกิดของตัวเอง เมื่อได้ยินความต้องการของสาวปริศนา ความโกรธของธานอสก็พุ่งพล่านขึ้นทันที เขาเรียกให้ลูกน้องมาจับกุมเธอไปขังลืมไว้ในห้องมืด แต่ทว่าสิ่งที่ลูกน้องตอบกลับมานั้นทำให้ธานอสต้องอึ้ง ด้วยความเคารพนะกัปตัน เธอไหนล่ะครับ ทันใดนั้นความจริงก็ถูกเฉลย หญิงสาวปริศนาที่อยู่กับธานอสมาตั้งแต่ครั้งยังเยาว์นั้นมีเพียงแค่เขาคนเดียวที่มองเห็น และเธอได้เปิดเผยตัวตนต่อธานอสว่าแท้จริงแล้วเธอคือความตายหรือเดธหนึ่งใน Cosmic Being ผู้ยิ่งใหญ่นั่นเอง แต่ถึงกระนั้นเดธก็ยังเป่าหูธานอสไม่หยุดว่าถ้าเขาถล่มดาวไททันจนราบเป็นหน้ากลอง เธออาจจะหลงรักธานอสก็เป็นได้ ซึ่งในนาทีนั้นคงเกิดความผันผวนขึ้นในใจธานอสอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นเขาจึงออกคำสั่งให้ลูกเรือทุกคนเตรียมระเบิดนิวเคลียร์แล้วมุ่งหน้าสู่ไททันทันที กองยานของธานอสได้ใช้นิวเคลียร์ถล่มไททันจนราบคาบ แต่ธานอสก็ยังปล่อยให้อาลาสพ่อของเขารอดชีวิตอยู่กับความผิดที่ให้กำเนิดปีศาจอย่างตนขึ้นมา เมื่อธานอสรู้ความจริงว่าหญิงสาวปริศนาคือเดธผู้ดูแลความตายของสรรพชีวิต เขาจึงไขว่คว้าหาขุมพลังที่มากขึ้นเพื่อจะได้กลายเป็นพระเจ้าอย่างแท้จริง ถ้าคุณไม่เคยรู้ประวัติของธานอสมาก่อน คุณอาจจะคิดว่าวายร้ายที่มีรูปร่างใหญ่โตหน้าตาโง่ๆแบบนี้จะต้องเป็นแค่ไอ้ทื่มคนหนึ่งแน่ๆ แต่รู้ไหมครับว่าธานอสนั้นเคยได้ครอบครองไอเทมที่สามารถมอบพลังมหาศาลให้กับผู้ใช้มาแล้วหลายต่อหลายชิ้นด้วยกันโดยไอเทมเทพที่ได้มาชิ้นแรกก็คือ Cosmic Cube หรือลูกบาศก์จักรวาลที่ถูกสร้างขึ้นจากมิติอื่น ซึ่งมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงความคิดของผู้ใช้ให้กลายเป็นความจริงได้ เมื่อได้ของเทพมาไว้ในมือ ธานอสสถาปนาตนเองขึ้นเป็นพระเจ้าและเดินหน้าเข้ารุกรานโลกโดยต้องปะทะกับเหล่าอเวนเจอร์และกัปตัน Marvel แน่นอนว่าขุมพลังมหาศาลเมื่ออยู่ในมืออสุรกายขึ้นมาจะมีใครสามารถต้านทานได้เหล่าฮีโร่ของโลกถูกจัดการอย่างรวดเร็ว และความแข็งแกร่งของธานอสนั้นมากถึงขนาดคุมขังโครนอสผู้เป็นเทพแห่งกาลเวลา และยังเป็นปู่ของธานอสเองได้อย่างไม่ยากเย็น หลังจากที่ใช้พลังของ Cosmic Cube ต่อสู้พัวพันกับเหล่าฮีโร่อยู่นาน ในที่สุด Thanos ก็เข้าใจว่าพลังงานของ Cosmic Cube หมดลงแล้วและได้โยนมันทิ้งไป เปิดโอกาสให้กัปตัน Marvel ทำลาย Cosmic Cube และทำให้ทุกอย่างกลับเป็นปกติ ซึ่งความผิดพลาดในครั้งนี้ทำให้เดธทอดทิ้งธานอสไปในที่สุด ต่อมาธานอสได้พบกับอดัมวอร์ล็อกและได้ร่วมกันต่อสู้กับมากัส ในระหว่างนั้นธานอสมีแผนที่จะชิง Soul Gem จากอดัมวอร์ล็อกเพื่อจะนำไปรวบรวมกับอัญมณีเม็ดอื่นๆ เขาลงมือฆ่าอดัมเพื่อชิงอัญมณี แต่สุดท้ายแผนก็ได้ถูกขัดขวางโดยเหล่าฮีโร่ และวิญญาณของอดัมวอร์ล็อกที่หลอมรวมกับ Soul Gem ก็ได้เปลี่ยนสภาพของธานอสให้กลายเป็นหินไปชั่วนิรันดร์ วันเวลาผ่านไป เมื่อเดธเห็นว่าชีวิตในจักรวาลนั้นมีมากเกินไปจนเกรงว่าจะขาดความสมดุล นางจึงนำธานอสกลับมาจากความตายและได้สั่งให้เขาลดจำนวนสิ่งมีชีวิตในจักรวาลลง ด้วยเหตุนี้ธานอสจึงพยายามเพื่อจะให้ได้รับความรักจากเดธอีกครั้งด้วยการรวบรวมอัญมณีแห่งพลังทั้ง หก ที่พวกเรารู้จักกันในชื่อ Infinity Gems โดยการเดินทางค้นหา gem ของธานอสนั้นค่อนข้างยากลำบากเลยทีเดียว เริ่มจากเม็ดแรกที่ได้มาก็คือ Soul Gem โดยธานอสนั้นได้เดินทางไปยังมิติที่ In-Betweener ถูกคุมขังอยู่ เขาจัดการปล่อย In-Betweener ออกจากที่คุมขังแล้วใช้กำลังแย่งเอา Soul Gem มาเป็นของตนเองได้อย่างไม่ยากเย็นนัก และเป้าหมายต่อไปของธานอสก็คือ ดาวธรรมราธาที่เต็มไปด้วยสงครามและการต่อสู้ สิ่งมีชีวิตเก่าแก่ที่เรียกตัวเองว่าแชมเปี้ยนได้ครอบครอง Power Gem และทำการต่อสู้อย่างสนุกสนานอยู่บนดาวดวงนี้ ธานอสได้ท้าทายแชมเปี้ยนให้ต่อสู้กัน ก่อนจะใช้อุบายหลอกแชมเปี้ยนให้ชกจนดาวแตกสลาย และจะปล่อยให้แชมเปี้ยนล่องลอยอยู่ในอวกาศไปเรื่อยๆ แชมเปี้ยนจึงยอมมอบ Power Gem ให้ธานอสแลกกับการนำแชมเปี้ยนไปส่งยังดาวใกล้ๆ หลังจากที่ได้มาสองเม็ดแล้ว ธานอสก็มุ่งหน้าไปเจรจากับการ์เดนเนอร์ผู้ครอบครอง Time Gem แต่การเจรจาก็ไม่เป็นผล เพราะการ์เดนเนอร์นั้นไม่ยอมมอบอัญมณีให้แต่โดยดี ดังนั้นธานอสจึงจบปัญหาด้วยการใช้ Power Gem เสริมพลังให้ Time Gem ของการ์เดนเนอร์ทำให้การ์เดนเนอร์นั้นควบคุมเวลาไม่ได้และเสียชีวิตไปในที่สุดทำให้ Time Gem ตกเป็นของธานอสจนได้ ต่อมาธานอสเดินทางไปหาเดอะคอลเลกเตอร์เพราะต้องการอัญมณีที่เดอะคอลเลกเตอร์ครอบครองอยู่ แต่เดอะคอลเลกเตอร์ได้ยื่นเงื่อนไขให้ธานอสไปหาของมาแลก ธานอสจึงเดินทางเสาะหาอัญมณีเม็ดอื่นๆ จนกระทั่งได้พบกับรันเนอร์ผู้ที่เคลื่อนไหวได้รวดเร็วยิ่งกว่าแสง และที่สำคัญ เขานั้นมี Space Gem อยู่ในครอบครองด้วย แน่นอนว่ารันเนอร์นั้นไม่มีทางยอมมอบอัญมณีให้กับธานอสแน่ แถมยังท้าทายว่าธานอสนั้นไม่มีวันไล่ตามความเร็วของเขาได้ทัน และด้วยสติปัญญา ธานอสได้ตัดสินใจแก้ปัญหาโดยการใช้ Time Gem ทำให้รันเนอร์นั้นมีอายุถึง หนึ่งล้านปี Space Gem จึงตกเป็นของธานอสอย่างง่ายดาย จากนั้นธานอสได้ใช้ Time Gem ทำให้รันเนอร์กลับเป็นเด็กอีกครั้งเพื่อนำไปแลกอัญมณีกับ The Collector โดยธานอสอ้างว่าเด็กสีทองนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่หายาก The Collector ก็ตอบตกลงและได้มอบ Reality Gem ที่มีพลังควบคุมความเป็นจริงให้กับธานอส เมื่อได้อัญมณีมาแล้ว ห้า เม็ด การจะครอบครองเม็ดที่ หก นั้นคงไม่ใช่เรื่องยาก ธานอสตกลงเข้าแข่งขันเกมของแกรนด์มาสเตอร์ผู้ครอบครองอัญมณีเม็ดสุดท้าย และได้ใช้อุบายหลอกให้แกรนด์มาสเตอร์ติดอยู่ในมิติของเกมไปตลอดกาล Mind Gem อัญมณีแห่งพลังเม็ดสุดท้ายก็ได้ตกเป็นของธานอสในที่สุด ตอนนี้ธานอสครอบครอง Infinity Gem ทั้ง หก เม็ด และได้นำมาประกอบกับถุงมือจนกลายเป็น Infinity Gauntlet หรือถุงมือเกรียนที่พวกเราเรียกกันจนชินปาก แต่ก่อนที่เราจะไปดูวีรกรรมของเขา เรามาดูกันว่า Infinity Gem แต่ละเม็ดนั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง เริ่มจาก Soul Gem ซึ่งมีพลังควบคุมวิญญาณของสิ่งมีชีวิต สามารถปรับแต่งหรือบงการดวงวิญญาณของคนจากร้ายให้กลายเป็นดี หรือจากดีให้กลายเป็นร้ายได้ Power Gem มีพลังในการมอบพละกำลังมหาศาลให้กับผู้ใช้ และนอกจากนี้ยังสามารถเสริมพลังให้กับอัญมณีเม็ดอื่นๆได้อีกด้วย Time Gem ทำให้ผู้ใช้ควบคุมเวลาได้ดั่งใจ ไม่ว่าจะย้อนอดีตหรือไปยังอนาคต แถมยังควบคุมเวลาของสิ่งต่างๆได้อีกด้วย Space Gem มีพลังควบคุมมิติ ส่งผู้ใช้เดินทางไปได้ทุกที่ภายในพริบตา Reality Gem สามารถเปลี่ยนแปลงหรือบิดเบือนความจริงให้เป็นไปตามที่ผู้ใช้ปรารถนา และสุดท้าย Mind Gem มีพลังในการเข้าถึงจิตใจของสิ่งมีชีวิตและควบคุมพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตได้ หลังจากที่ได้ครอบครอง Infinity Gauntlet เมฟิสโตก็ได้รู้ข่าวและเข้ามาประจบสอพลอในทันที ธานอสได้เดินทางไปพบกับเดธอีกครั้งเมื่อเขาครอบครองพลังที่มากพอจะคู่ควรกับเธอได้ แต่แทนที่เขาจะได้เห็นอาการยินดีของเดธอย่างที่หวังไว้ เรื่องนั้นกลับกลายเป็นว่าเดธไม่ยอมเอ่ยปากพูดอะไรกับธานอสเลยแม้แต่คำเดียว เนื่องจากตอนนี้ฐานะของธานอสนั้นได้เหนือล้ำกว่าเธอไปเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นแต่ธานอสก็ยังคงยืนยันว่าหัวใจของเขานั้นเป็นของเดธแต่เพียงผู้เดียว พร้อมเนรมิตวิหารที่บูชาความรักของเขาที่มีต่อเธอขึ้น แต่ก็ไม่เป็นผล เดธยังคงหันหลังให้ธานอสและไม่เปิดปากคุยกับเขาเช่นเดิม เมฟิสโตจึงย้ำเตือนความจำว่าธานอสยังไม่ได้ทำภารกิจที่เธอมอบหมายให้สำเร็จหรือเปล่า เธอจึงไม่ยอมเปิดปากคุยด้วย นั่นทำให้ธานอสนึกออกว่าเขายังไม่ได้ลดจำนวนชีวิตในจักรวาลลงเลย ดังนั้นธานอสจึงทำการลบชีวิตไปครึ่งจักรวาลอย่างง่ายดายด้วยการดีดนิ้วเพียงครั้งเดียว เหล่าฮีโร่ต้องรวมพลังกันกู้วิกฤตที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ไม่เว้นแม้แต่เหล่าทวยเทพที่ต้องรวมพลเคลื่อนไหวเช่นเดียวกัน ซึ่งเวลาที่เกิดหายนะระดับจักรวาลนั่นเอง อดัมวอร์ล็อกก็คืนชีพขึ้นมาจากดักแด้เพื่อตามตัวธานอสในทันที เหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ส่งผลต่อจักรวาลในวงกว้าง แม้กระทั่งกาแล็กตัสจอมเขมือบดาวก็ได้รับผลกระทบไปเช่นเดียวกัน เมื่อเหล่าฮีโร่และวายร้ายได้ทราบสาเหตุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นฝีมือของธานอส พวกเขาจึงมุ่งหน้ามายังที่ที่ธานอสอยู่ทันที แต่พลังระดับภูธรหรือจะสู้พลังระดับ Cosmic เหล่าอเวนเจอร์ถูกธานอสจัดการลงอย่างง่ายดาย เมื่อฮีโร่ของโลกไม่สามารถรับมือกับหายนะในครั้งนี้ ก็คงต้องถึงคราวของเหล่าผู้สูงส่งแห่งจักรวาลทั้งหลายต้องออกโรง แต่ถึงแม้จะเป็นผู้ที่มีพลังสูงส่งก็ไม่อาจจะจัดการกับธานอสผู้ครอบครองหกอัญมณีได้ ธานอสจัดการสวนกลับการโจมตีของเหล่าเทพที่เข้ามารุมล้อมไปทีละคนสองคน แต่ในจังหวะที่ชุลมุนอยู่นั้น เมฟิสโตตัวแสบที่คอยมาประจบสอพลอก็ถือโอกาสจะขโมยถุงมือ Infinity Gauntlet จากธานอส ในขณะที่ธานอสกำลังจะฆ่าเมฟิสโตนั่นเอง เขาก็ได้ถูกโจมตีจากลำแสงสีดำทมิฬ ซึ่งนั่นไม่ใช่ฝีมือใครที่ไหนหรอกครับ แม่นางเดธยอดรักของเขานั่นเอง ถ้าคุณอ่าน comic มาถึงตอนนี้ คุณจะรู้ว่านาทีนั้นเป็นนาทีที่ปวดร้าวสำหรับธานอสมากครับ ผู้หญิงเพียงคนเดียวที่เขาเทิดทูนบูชาและรักมากถึงขนาดยอมยกทั้งจักรวาลให้เธอได้ ดันหันกลับมาทำร้ายเขาซะเอง ด้วยเหตุนี้ทำให้ธานอสเกิดอาการคลุ้มคลั่ง จับผู้สูงส่งของจักรวาลทุกคนผนึกเอาไว้ และเมื่อเหตุการณ์มันเลยเถิดเกินความสามารถของเหล่าผู้มีพลังชั้นสูงในจักรวาลไปแล้ว ก็ถึงตาของ Cosmic Being ต้องออกโรง Eternity ตัวแทนของกาลเวลาแห่งจักรวาลปรากฏตัวขึ้น แล้วบอกให้ธานอสยอมทิ้ง Infinity Gauntlet ซะ แต่มีหรือที่ธานอสจะยอมในเมื่อเขาได้มันมาอย่างยากลำบาก ผลสุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องต่อสู้กัน การปะทะของสองพลังอันยิ่งใหญ่ทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง และเมื่อควันแห่งการต่อสู้จางลง ภาพที่ทุกคนไม่อยากจะเชื่อสายตาก็คือ Eternity ผู้ทรงพลังถูกธานอสพันธนาการเอาไว้ และตัวธานอสเองก็ได้ทอดทิ้งกายเนื้อของเขาไป แถมยังมีรูปลักษณ์คล้ายกับ Eternity ซะด้วย ในจังหวะนั้นเนบิวล่าได้ฉวยโอกาสดึง Infinity Gauntlet ออกจากกายเนื้อของธานอส จิตของธานอสจึงถูกดึงกลับเข้าสู่กายเนื้ออีกครั้ง เนบิวล่าสวมถุงมือและจัดการส่งธานอสไปยังสุดขอบจักรวาล จากนั้นเธอก็ได้ใช้ถุงมือทำการย้อนเวลาไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่ทุกอย่างจะถูกธานอสทำลาย และจุดสิ้นสุดของศึกชิงถุงมือในครั้งนี้ทำให้ถุงมือตกเป็นของอดัมวอร์ล็อก จากการสูญเสียที่เกิดขึ้น ธานอสที่รับไม่ได้จึงกดระเบิดเพื่อฆ่าตัวตาย แต่อดัมวอร์ล็อกก็ได้รู้ความจริงว่าธานอสนั้นยังมีชีวิตอยู่และหนีไปใช้ชีวิตอย่างปลงๆอยู่บนดาวเคราะห์ไร้ชื่อแห่งหนึ่ง แต่เรื่องราวของ Infinity Gauntlet นั้นยังไม่จบครับ เมื่อ Eternity นำเรื่องขึ้นฟ้องร้องต่อ Living Tribunal หรือตุลาการสามหน้า ผู้มีหน้าที่ตัดสินเรื่องใหญ่ๆระดับจักรวาล เนื่องจาก Eternity ต้องการทวงคืนอำนาจในการควบคุมมิติและเวลา ช่วงแรก อดัมวอร์ล็อกจะไม่ยอมคืน และได้ปะทะกับตุลาการสามหน้า แต่เมื่อตุลาการสามหน้าได้บอกว่าถ้าทั้งคู่ต่อสู้กัน มิติและจักรวาลทั้งหมดจะถูกทำลายวอร์ล็อกจึงตกลงที่จะแยกอัญมณีแต่ละเม็ดออกจากกัน และมอบให้ผู้ครอบครองคนใหม่ ซึ่งเขาได้ตั้งทีม Infinity Watch ขึ้นมาในภายหลัง โดยที่ในทีมยังไม่รู้ว่าอดัมวอร์ล็อกได้แอบมอบ Reality Gem ไว้กับธานอส ซึ่งอยู่ในภาวะรู้แจ้ง ทำให้ธานอสมีบทเป็นผู้ช่วยเหลือในอีเวนต์ใหญ่ๆอีกหลายต่อหลายครั้ง และความเทพของธานอสยังไม่จบแค่นั้น เมื่อจู่ๆฟาโรห์อาเคนาเตนผู้สาบสูญไปจากยุคอียิปต์เมื่อหลายพันปีก่อนได้กลับมาพร้อมกับพลังอันยิ่งใหญ่และพยายามตั้งตนเป็นพระเจ้าของโลกพลังของฟาโรห์นั้นมหาศาลจนฮีโร่ของโลกรวมถึงเหล่าเทพไม่สามารถรับมือได้ ธานอสได้ให้ความร่วมมือกับเหล่าฮีโร่และได้พบต้นตอของพลังนั่นก็คือ The Heart of the Universe หรือหัวใจจักรวาลที่ว่ากันว่าเป็นพลังของ One Above All ผู้อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งในจักรวาล Marvel และ The Heart of the Universe นั้นมีพลังมหาศาลยิ่งกว่า Cosmic Cube และ Infinity Gem ทั้ง หก อย่างเทียบกันไม่ได้ Thanos กระโดดเข้าไปยังใจกลางของ The Heart of the Universe และคว้าพลังอันมหาศาลมาไว้ในมือได้สำเร็จ เขามุ่งหน้าไปพบกับอเคนาเตนทันที แน่นอนว่าฟาโรห์ผู้ได้รับพลังมาแบบครึ่งๆกลางๆนั้นไม่มีทางทำอะไรธานอสได้ และสุดท้ายก็ถูกธานอสจัดการไปในที่สุด หลังจากที่ได้ครอบครองพลังอันยิ่งใหญ่ ธานอสก็กลับไปนั่งครุ่นคิดเรื่องเก่าๆที่บ้านของตนบนดาวไร้ชื่อ แต่ Eternity เจ้าเก่าก็ยังตามมางอแงทวงคืนพลังจากธานอสอีก เลยโดนธานอสขยายร่างสอนมวยแล้วเสกให้หายไปในพริบตา ทันใดนั้น Living Tribunal หรือตุลาการสามหน้าก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมเหล่าฮีโร่ทั่วทั้งจักรวาลที่คิดว่าธานอสจะกลายเป็นภัยเหมือนครั้งก่อนๆ ธานอสรู้สึกอึดอัดและรำคาญจึงได้ทำการต่อสู้ แม้จะถูกรุมเท่าไหร่ก็ไม่มีใครสามารถทำอันตรายธานอสได้เลย และสุดท้ายธานอสก็ตัดสินใจจบปัญหาโดยการดูดคู่กรณีทุกคน รวมถึงตุลาการสามหน้ากับสอง Cosmic Being Eternity และ Infinity ไว้ในตัวเอง แต่ความซวยก็มาเยือนเมื่อธานอสไม่สามารถควบคุมพลังมหาศาลของ The Heart of the Universe ได้ ส่งผลให้ทั้งจักรวาลถูกดูดและสูญสลายไปในที่สุด อดัมวอร์ล็อกได้ปรากฏตัวมาจากช่องว่างของมิติ พร้อมพูดคุยกับธานอสถึงสิ่งที่ผ่านมา และในที่สุดเดธก็ได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมเรียกธานอสว่ายอดรักของข้า แถมจูบให้อีกหนึ่งทีก่อนจะจากไป ความปลาบปลื้มนั้นทำให้ธานอสฟื้นฟูจักรวาลขึ้นมาใหม่และได้หายตัวไปเหลือเพียงหมวกทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า หลังจากเป็นคนดีได้ไม่นาน ธานอสก็ได้บทร้ายอีกครั้งในอีเวนต์ Annihilation เมื่อธานอสหวังจะใช้ Annihilus เป็นเครื่องมือในการครอบครองจักรวาลอีกครั้ง เขาจึงได้ให้ความช่วยเหลือ Annihilus อยู่เบื้องหลัง แต่สุดท้ายเขาก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันเนื่องจากถูกแดร็ก The Destroyer สังหารเข้าซะก่อน แต่ในความเป็นจริงแล้วธานอสนั้นยังไม่ตาย และถูกอดัมวอร์ล็อกช่วยให้พักฟื้นอยู่ในรังไหม เขาได้ปรากฏตัวออกมาในช่วงที่ Cancerverse กำลังจะบุกมาทำลายจักรวาลพอดี ทำให้ธานอสต้องเข้าร่วมมือกับเหล่าฮีโร่ทำสงครามอย่างไม่เต็มใจนัก ซึ่งในระหว่างนั้นเองแดร็กซ์ก็ได้ลงมือสังหารธานอสอีกเป็นครั้งที่สอง แต่ครั้งนี้ธานอสกลับมาจากความตายได้เพราะเดธนั้นปฏิเสธความตายของเขา ด้วยเหตุนี้ทำให้ธานอสกลายเป็น Avatar of Death เข้าต่อกรกับ Marvel ผู้เป็น Avatar of Life และผู้นำของฝ่าย Cancerverse โดยในการต่อสู้นั้นธานอสได้ออกอุบายให้ Marvel ใช้ดาบแทงเขาเพื่อให้เขานั้นอยู่ในสภาพกึ่งเป็นกึ่งตายทำให้เดธปรากฏกายและสังหาร Marvel ได้สำเร็จ เมื่อได้พบกับเดธธานอสก็พยายามเอาอกเอาใจเธอยกใหญ่ แต่สิ่งที่เดธมอบให้ก็คือความเฉยชา ทำให้ธานอสเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีกครั้ง แต่ก็ถูกสตาร์ลอร์ดและโนวาหยุดยั้งให้ธานอสติดอยู่และล่มสลายไปพร้อมกับ Cancerverse นั่นเอง ในความเป็นจริง นักรักอย่างธานอสนั้นมีลูกอยู่หลายคน แต่เขามักจะสังหารผู้ที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตนจนหมดสิ้น เพราะกลัวว่าเขาจะให้กำเนิดปีศาจที่เป็นภัยกับตนเองขึ้นมา แต่ก็มีอยู่คนหนึ่งที่รอดมาได้ก็คือเทน ซึ่งเป็นบุตรของธานอสกับหญิงสาวชาวอินฮิวแมน เทนนั้นเริ่มมีบทบาทเด่นๆตั้งแต่อีเวนต์ Infinity ปี สองพันสิบสาม เมื่อธานอสบุกเมืองของเหล่าอินฮิวแมนและต้องการจะใช้อาวุธทำลายล้างโลก ซึ่งในเวลานั้นเทนได้โดน Intelligence Bomb และพลังของอินฮิวแมนในตัวของเขาก็ได้ตื่นขึ้น แต่พลังของเขานั้นก็เป็นดั่งคำสาป เพราะมันจะทำให้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของเขานั้นตายหมด แต่ต่อมาเขาก็ได้สวมชุดที่สามารถควบคุมพลังได้เอาไว้ ส่งผลให้มือซ้ายของเทน เมื่อสัมผัสสิ่งใดจะทำให้สิ่งนั้นตายในทันที และถ้าหากถูกมือขวาสัมผัสแล้วก็ศัตรูจะถูกผนึกทั้งเป็นไปชั่วนิรันดร์ และในช่วงท้ายของอีเวนต์นี้ เทนก็ได้หยุดยั้งธานอสโดยการผนึกผู้เป็นพ่อเอาไว้ด้วยพลังของมือขวานั่นเอง ก่อนจะจากกันไปเรามาดูต้นกำเนิดของ Infinity Gem กันดีกว่าครับ ในอดีตกาลนานแสนนานมาแล้ว จักรวาลของเรามีสิ่งมีชีวิตเพียงหนึ่งเดียวที่มีนามว่าเนเมซิส เธอเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมาก แต่อยู่ๆเธอก็เกิดเบื่อหน่ายในการดำรงอยู่ของตัวเองขึ้นมา เธอจึงระเบิดตัวเองกลายเป็นจักรวาลและมิติต่างๆ โดยแก่นของจิตวิญญาณเธอนั้นได้กลายเป็นอัญมณีที่ถูกเรียกขานกันมาช้านานว่า Soul Gem ก่อนจะถูกธานอสเรียกว่า Infinity Gem ในภายหลัง พวกเราทราบกันดีว่า Infinity Gem นั้นมีอยู่ หก เม็ด แต่รู้ไหมครับว่ายังมี Infinity Gem เม็ดที่ เจ็ด ที่สาบสูญไปในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล ซึ่งมันมีชื่อว่า Ego Gem ว่ากันว่าถ้าเรานำอัญมณีทั้ง เจ็ด เม็ดมารวมกันแล้วก็จะสามารถปลุกชีพของเนเมซิสขึ้นมาได้อีกครั้ง ปัจจุบันในอีเวนต์ Infinity Gauntlet Thanos ได้ออกเดินทางรวบรวม Infinity Gems อีกครั้ง และเราคงไม่มีทางที่จะรู้เลยว่าผู้ชายคนนี้จะสร้างปรากฏการณ์อะไรให้เกิดขึ้นอีกในอนาคต คงได้แต่รอติดตามกันต่อไป แต่ถึงแม้ว่าธานอสนั้นจะไม่มีไอเทมพิเศษ เขาก็มีความแข็งแกร่งถึงขนาดรับมือกับอเวนเจอร์ได้ทั้งทีม หรือซัดตัวต่อตัวกับซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ได้อย่างสบายๆอยู่แล้ว และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับประวัติวายร้ายที่หลายๆคนอาจจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง ซึ่งผมเองก็หวังว่ารายการนี้จะทำให้ทุกท่านได้รู้จักกับธานอสในมุมที่ไม่เคยรู้บ้างไม่มากก็น้อย ขาดตกบกพร่องประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เหมือนเดิมครับสำหรับการโหวตตัวละครสำหรับตอนที่ สิบสี่ นั้นจะอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ตอนหน้ากับประวัติซูเปอร์ฮีโร่สุดเกรียนปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือ spiderman ของเรานั่นเอง ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ